มีรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลสองทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดศึกนอกสนามเพื่อแย่งคว้าตัวไบรอัน บร็อบบี้กองหน้าของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลต่างก็ต้องการนักเตะใหม่ในตำแหน่งกองหน้าเข้ามาสู่ทีมอย่างน้อยหนึ่งคน โดยทีมปีศาจแดงกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับโจชัวเซิร์กซีกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของโบโลญญาขณะที่ทีมปืนใหญ่ยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนว่าพวกเขาจะดึงกองหน้ารายใดเข้ามาสู่ทีม ทว่าล่าสุดเดอะซันได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลสองทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกพร้อมเปิดศึกนอกสนามเพื่อแย่งคว้าตัวไบรอัน บร็อบบี้กองหน้าของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาเสริมทัพโดยเตรียมทุ่มทุนจำนวน 30 ล้านปอนด์เพื่อสู่ขอแข้งรายนี้ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีหลายครั้งที่ดาวยิงวัย 22 ปีรายนี้ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับอนาคตการค้าแข้งของเขาอย่างตรงไปตรงมาโดยเขายอมรับว่าอาร์เซนอลเป็นสโมสรที่ดีและยังมีการกล่าวถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย แม้ว่าอาแจ็กซ์จะทำผลงานในฤดูกาลที่แล้วได้น่าผิดหวังแต่ทว่าไบรอัน บร็อบบี้กลับโชว์ฟอร์มได้ดีโดยทำไป 18 ประตูและทำ 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 30 นัดในเอเรดิวิซีลีกของเนเธอร์แลนด์ซึ่งจากผลงานอันยอดเยี่ยมนี้ก็ทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของทัพอัศวินสีส้มชุดลุยศึกยูโร 2024 ไบรอัน บร็อบบี้ยังเหลือสัญญาค้าแข้งกับอาแจ็กซ์จนถึงปี 2027 ทำให้ทีมดังของลีกดัตช์อยู่ในตำแหน่งแข็งแกร่งในการพิจารณาข้อเสนอขอซื้อตัวกองหน้ารายนี้ แฟนๆอาร์เซนอลและแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ